ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะผม Yume เองนะครับ Yume-san วันนี้ก็จะมาตอบ Q&A แบบนี้แล้วกันนะ แต่เพราะว่าทำแบบนี้เพราะอะไร เพราะขี้เกียจแคปภาพนะครับ ก็เลยทำแบบนี้แทน และขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิป Q&A นะครับผม เนื่องจากไม่มีเวลานะคะ เนื่องจากยุ่ง แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวด้วย ก็เลยจะมาตอบ Q&A ทั้งหมดที่มีอยู่น้อยนิด แล้วก็เดี๋ยวจะโปรโมทช่องสำหรับคนที่แบบผู้ติดตามน้อยนะ ก็ไปติดตามน้องผมนี่แหละ ต่อไป Q&A ข้อแรกเลย ทำไมพี่ไม่คุยกับหนู คือพี่ไม่มีเวลานะครับ และมัวแต่ปั่นงาน โอเคนะ Q&A ต่อไปครับ ผมไม่รู้ชื่อนะ อ่านไม่ออก <laughs> โทษทีครับ คุณชื่ออะไรครับ ชื่อปายครับ ส่วนชื่อตัวละครชื่อ Yume แฟนคุณชื่ออะไร อันนี้ขอไม่บอกนะครับ ช่องน้องคุณชื่ออะไรเหรอ อะไรบอกหน่อย มีอยู่สองช่องครับที่เป็นน้องผม คือช่องของ ดารา Channel กับช่องของน้อง Dango ครับผม เดี๋ยวเอาลิงก์ช่องให้ใต้คลิปนะ เคยทำอะไรบ้าๆไหม อันนี้เคยครับ เคยเต้นหน้ากล้องโรงเรียน แล้วก็ปีนต้นไม้ ตะโกนบอกว่ากูสวย อันนี้จริงๆ อันนี้ตอนเด็กนะ เมื่อไหร่จะเปิดหน้า ก็ผู้ติดตาม 1,000 คนครับผม โอเค ก็มีประมาณนี้เนาะ มันก็ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ด มีเจ็ดเนาะ ก็ไม่เป็นไร ก็มีผู้ติดตามใหม่เข้ามาด้วยก็ขอบคุณด้วยนะครับ ก็ขออภัยสำหรับการที่ไม่ได้ตอบ Q&A ช้านะครับ เนื่องจากติดเกมด้วยหน่อยนึง ติดเกม เกม Roblox อะเนาะ ใครรู้จักเกม Roblox ก็น่าจะรู้ ตอนนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป บ๊ายบาย